สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีเรื่องของ iPhone มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งนะคะ ก็คือว่าแบตก็เรียกอะไรนะ เปอร์เซ็นต์ของแบตนะนะคะสำหรับรุ่น iPhone iPhone X เนี่ยเขาจะไม่มีโชว์ใช่ไหม เขาจะไม่มีโชว์ว่าตอนนี้แบตแบตเราเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณเนี้ยเหมือนอย่างถ้าเป็นรุ่นอื่นมันก็จะมีเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ก็จะมีโชว์อยู่ อันนี้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของรุ่น เอส อี Gen สอง เนาะ ทีนี้ที่จะเอามาให้ดูของไอเนี่ย iPhone X อันเนี้ยมันไม่แสดง มันไม่แสดงเปอร์เซ็นต์ของ iPhone เราก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้แบตเราเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็ของ iPhone X ก็ถ้าเราจะดูเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ให้มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เลื่อนลงมา อันนี้เราก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์ละ เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือง่ายๆให้มันอยู่ อยู่ในหน้าที่มันเปิดใช่ไหมคะ แล้วเราเราก็ลากนิ้วเราจากมุมขวา เราก็เลื่อนลงมา มันก็จะมีแบบเมนูลัดที่เราตั้งไว้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ก็จะโชว์ขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่ทำตรงเนี้ย เปิดหน้าจอของ iPhone X ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่โชว์ว่าตอนนี้แบตเราอยู่ที่เท่าไหร่ มันก็จะเป็นพิเศษของของรุ่นนี้นะคะ แต่ว่ารุ่นอื่นๆก็จะมีเปอร์เซ็นต์โชว์ของเขาอยู่แล้ว เราก็ก็ถ้าเราตั้งค่าให้แสดงเปอร์เซ็นต์ของ iPhone มันเอ้ยของแบตเตอรี่ เขาก็จะโชว์นะคะ เหมือนอย่างรุ่นเนี่ยรุ่น iPhone อันนี้ เอส อี ใช่ไหม พอเราตั้งให้มันแสดงเปอร์เซ็นต์ มันก็โอเคก็จะขึ้นมาให้เราเห็นโดยที่เราไม่ต้องไปไปลากมุมขวาลงมาเหมือน iPhone X นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับของ iPhone เป็นบางรุ่นนะคะ อ่าโอเค คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป iPhone iPhone X นะคะ ยังไงก็ฝากช่อง Tungting Family ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ